สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ สาม ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง Rabies virus Host Protein A B C E one interacts with the viral phosphoprotein and promotes rabies virus replication บทนำ โรคพิษสุนัขบ้าที่เกิดจากไวรัสโรคพิษสุนัขบ้า อาร์ เอ บี วี เป็นประเด็นของการแทรกแซงทางด้านสาธารณสุขในวงกว้าง อาร์ เอ บี วี เป็นไวรัสต้นแบบของสกุลลิสซาไวรัสที่อยู่ในตระกูลแรบโดวิริดี โดยมีจีโนม อาร์ เอ็น เอ เดี่ยวที่ไม่มีการแบ่งส่วนและติดลบ โปรตีน อาร์ เอ บี วี พี มีความสำคัญสำหรับการจำลองของไวรัส การสังเคราะห์ของ อาร์ เอ็น เอ และการป้องกันการตอบสนองภูมิคุ้มกันไวรัสของโฮสต์ นอกจากนี้โปรตีน P ของไวรัสยังยับยั้งการส่งสัญญาณที่ขึ้นกับ ไอ เอฟ เอ็น วาย ชนิดทูผ่านโฮโมไดเมอร์ เอส ที เอ ที วัน เอ บี ซี อี วัน อยู่ในซูเปอร์แฟมิลี่ของโปรตีนไคเนส การจับ เอ ที พี ซึ่งแบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่มย่อยที่แตกต่างกันในเชิงลบ เอ บี ซี อี วัน ทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งไรโบนิวคลีเอส แอล และช่วยเพิ่มความเสถียรของ อาร์ เอ็น เอ ในเซลล์ เอ บี ซี อี วัน เกี่ยวข้องในวงจรชีวิตของไวรัสหลายชนิด และทำปฏิกิริยากันกับแกล็กโปรตีนของไวรัสโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องของมนุษย์ หรือ เอช ไอ วี ทำให้แคปซิดรวมตัวกันได้อย่างง่าย การศึกษาคัดกรอง เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ในระดับจีโนมได้ระบุว่า เอ บี ซี อี วัน เป็นโฮสต์ที่จำเป็นสำหรับการสังเคราะห์โปรตีนจากไวรัสของไวรัสหัดคางทูม การทำงานที่ผิดปกติของ เอ บี ซี อี วัน ทำให้เกิดการดื้อต่อการติดเชื้อไวรัสสมองและหัวใจอักเสบ และการศึกษาก่อนหน้านี้รายงานว่า เอ บี ซี อี วัน เกี่ยวข้องกับการประกอบแคปซิด อาร์ เอ บี วี วัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง เซลล์และไวรัส เซลล์ไตตัวอ่อนของมนุษย์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที เซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ที่มี เอ บี ซี อี วัน และสายเซลล์นิวโรบลาสโตมาของมนุษย์ ถูกเพาะเลี้ยงใน ดี เอ็ม อี เอ็ม ด้วย เอฟ บี เอส สิบเปอร์เซ็นต์ สายพันธุ์ อาร์ เอ บี วี เอเวอเรนต์ โลคินิคิ เอเวอร์เซส ได้รับการดูแลในห้องปฏิบัติการ สอง พลาสมิด โอ อาร์ เอฟ ของ เอ บี ซี อี วัน ถูกโคลนลงในเฟรมด้วยลำดับแท็ก เอ็ม วาย ซี ของเทอร์มินอล C โอ อาร์ เอฟ ของ อาร์ เอ บี วี พี โปรตีนถูกโคลนลงใน พี ซี เอ จี จี เอส พลาสมิดเวกเตอร์ สาม แอนติบอดี อีพิโทปต่อต้านหนู กระต่ายต่อต้าน เอ็ม วาย ซี อีพิโทป และแอนติบอดีทุติยภูมิต่อต้านร่างกาย เอช อาร์ พี คอนจูเกต แอนติบอดีต่อต้านกระต่าย สี่ การทดสอบแบบดึงลงและการทดสอบภูมิคุ้มกันร่วม เซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ถูกทรานสเฟอร์ด้วย พี พี เอ็น แฟลก หรือ พี พี ซี แฟลก รีเอเจนต์ถ่ายเท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ เซลล์ถูกบ่มด้วยบัฟเฟอร์สลาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เอช โซเดียมคลอไรด์ หนึ่ง มิลลิโมลาร์ อี ดี ที เอ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โนนิเดต พี สี่สิบ และสารยับยั้งโปรตีนเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่ สี่ องศาเซลเซียส และหมุนเหวี่ยงเป็นเวลา สิบแปด ชั่วโมงที่ สี่ องศาเซลเซียส โปรตีนที่จับกับเจลจะถูกชะด้วยบัฟเฟอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิโมลาร์โซเดียมคลอไรด์ และ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร หก การวัดความมีชีวิตของเซลล์ เซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ทั้งหมด สามคูณสิบกำลังสี่ ถูกเพาะเลี้ยงใน ดี เอ็ม อี เอ็ม ที่มี เอฟ บี เอส สิบเปอร์เซ็นต์ และแปลงสภาพด้วย เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ที่มีความเข้มข้น สามสิบ นาโนเมตร โดยใช้สารไลโปเฟกทามีน อาร์ เอ็น เอ ไอ เอ็ม เอ เอ็กซ์ รีเอเจนต์ ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังการถ่ายเท หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ของเซลล์ไทเดอร์โกล เพิ่มรีเอเจนต์ส่งสัญญาณเรืองแสง ห้าร้อยหกสิบ นาโนเมตร และบันทึกด้วยเครื่องวัดลูมิโนมิเตอร์ไมโครเพลต โกแม็ก เก้าหก เจ็ด การตั้งสายเซลล์น็อกเอาท์ เอ บี ซี ไอ พลาสมิดถูกบรรจุลงในเรโทรไวรัส ในเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม โดยใช้ ทรานส์ ไอ ที แอท เลนติ ทรานเฟคชั่น รีเอเจนต์ แล้วแปลงสัญญาณลงในสายเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที อย่างเสถียรที่เหนี่ยวนำ เซลล์จะถูกเพาะเลี้ยงเสริมที่ สี่สิบแปด ชั่วโมง แปด การวิเคราะห์ทางสถิติ การทดลองแต่ละครั้งทำซ้ำอย่างอิสระอย่างน้อยสองครั้ง ข้อมูลจากการทดลอง ตัวแทนแสดงค่าเฉลี่ยบวกลบ เอส ดี ผลลัพธ์ถูกวิเคราะห์เพื่อนัยสำคัญทางสถิติ โดยใช้การทดสอบของนักเรียนใน กราฟแพสปริซึมไฟ ผลลัพธ์ที่มีค่า p ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถือว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ ผลลัพธ์ หนึ่ง การวิเคราะห์ Mass Spectrometry ของโปรตีนเจ้าบ้านที่มีภูมิคุ้มกันร่วมด้วยโปรตีน อาร์ เอ บี วี พี เป็นโปรตีนไวรัสที่สำคัญ ที่ขัดขวางเส้นทางการขนส่งสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับ ไอ เอฟ เอ็น และใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบของโฮสต์เพื่อทำหน้าที่ของมันในระหว่างวงจรชีวิตของไวรัส สอง ปฏิกิริยาระหว่างโปรตีน เอ บี ซี อี วัน และ อาร์ เอ บี วี พี ในบรรดาโปรตีนที่เป็นโฮสต์ที่จัดจำแนกเรามุ่งเน้นไปที่ เอ บี ซี อี วัน ซึ่งเป็นตัวยับยั้งเส้นทางการขนส่งสัญญาณ แสดงให้เห็นว่าโปรตีน P เป็นโปรตีนไวรัสหลักในการหยุดชะงักของเส้นทางการขนส่งสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับ ไอ เอฟ เอ็น สาม การล้มเหลวของ เอ บี ซี อี วัน ลดการจำลองของ อาร์ เอ บี วี ลง เซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ถูกทรานสเฟกด้วย อาร์ เอ็น เอ ที่รบกวนขนาดเล็ก วงเล็บ เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ที่รวมกลุ่มกันซึ่งจำเพาะกับ เอ บี ซี อี วัน ไม่ได้กำหนดเป้าหมายไปที่ยีนใดๆ แสดงให้เห็นว่า เอ บี ซี อี วัน เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ยับยั้งการแสดงออกของ เอ บี ซี อี วัน ภายในเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที แต่ไม่ได้มีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อความมีชีวิตของเซลล์เมื่อเทียบเปรียบเทียบกับ เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ที่มีสัญญาณรบกวน วัดอนุภาคของเซลล์ไวรัสที่ปล่อยออกมาในส่วนน้ำที่ สามสิบหก ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ ผลการศึกษาพบว่า อาร์ เอ บี วี Titer ลดลง หก เท่าในส่วนน้ำของเซลล์ เอ บี ซี อี วัน น็อกดาวน์เมื่อเทียบกับเซลล์ปกติ เพื่อตรวจสอบความสำคัญของ เอ บี ซี อี วัน ในการจำลองของ อาร์ เอ บี วี การแสดงออกของ อี จี เอฟ พี ในเซลล์บ่งบอกถึงการทำซ้ำของ อี อาร์ เอ อี จี เอฟ พี และวัดด้วย โฟลไซโตเมทรี หลังการติดเชื้อของ เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ที่ สามสิบหก ชั่วโมงหลังการติดเชื้อเซลล์เป็นบวกที่ติดไวรัส อี อาร์ เอ อี จี เอฟ พี เห็นว่าการแสดงออกของ เอ บี ซี อี วัน ในเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที จะยับยั้งการติดเชื้อของไวรัส อาร์ เอ อี จี เอฟ พี ไวรัส สิ่งที่น่าสนใจ เอ บี ซี อี วัน ยกเลิกการจำลอง อาร์ เอ บี วี ในเซลล์ เอ บี ซี อี วัน น็อกเอาท์เซลล์ เอ บี ซี อี วัน เค โอ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ที่เสถียร ความมีชีวิตของเซลล์ เอ บี ซี อี วัน เค โอ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ถูกวัดโดยใช้ชุดเครื่องมือทางการค้า เซลล์ เอ บี ซี อี วัน เค โอ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ติดไวรัส อี อาร์ เอ ที่ เอ็ม โอ ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และตรวจวัดระดับไวรัสในเซลล์เหนือตะกอนที่ สามสิบหก ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ พวกเราทดสอบเพิ่มเติมถึงผลกระทบของ เอ บี ซี อี วัน น็อกดาวน์ บนการจำลองของ อาร์ เอ บี วี ในเซลล์ เอส เค เอ็น เอส เอช มะเร็งของเนื้อเยื่อประสาทในมนุษย์ โดยถ่ายเชื้อ เอ บี ซี อี วัน เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ และ Scramble เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ ในเซลล์ เอส เค เอ็น เอส เอช จากผลการศึกษาพบว่าการแสดงออกของ เอ บี ซี อี วัน ถูกยับยั้งโดย เอ บี ซี อี วัน เอส ไอ อาร์ เอ็น เอ จากนั้นทำให้เซลล์ เอ บี ซี อี วัน น็อกดาวน์ ด้วยไวรัส อี อาร์ เอ ที่ เอ็ม โอ ไอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และวัดอนุภาคของไวรัสที่ปล่อยออกมา การแสดงออกมากเกินไปของ เอ บี ซี อี วัน ช่วยเพิ่มการจำลอง อาร์ เอ บี วี เซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ถูกทรานสเฟกต์ด้วยพลาสมิดซึ่งแสดงออก เอ บี ซี อี วัน การวิเคราะห์บัดดิ้งของการแสดงออกของ เอ บี ซี อี วัน ในเซลล์ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการทรานสเฟกชัน เซลล์ที่ถ่ายด้วยพลาสมิดที่ระบุติดไวรัส อี อาร์ เอ ที่ เอ็ม โอ ไอ ของ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และไทเทอร์ของไวรัสถูกกำหนดโดยใช้ซูเปอร์เนแทนต์ของไวรัสที่ สามสิบหก ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ เราทำให้เซลล์ เอ บี ซี อี วัน เค โอ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ติดเชื้อด้วยไวรัส อี อาร์ เอ ที่ เอ็ม โอ ไอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แสดงให้เห็นผลลัพธ์ว่าไวรัสที่มีฤทธิ์ทำให้ติดเชื้อลดจำนวนลง สี่ เท่าในส่วนน้ำของการเพาะเลี้ยงเซลล์ เอ บี ซี อี วัน เค โอ สามสิบหก ชั่วโมง หลังการติดเชื้อเมื่อเทียบกันกับเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที การแสดงออกมากเกินไปของการจำลองแบบ อาร์ เอ บี วี ที่ปรับปรุงแล้วของ เอ บี ซี อี วัน ได้ถ่ายเซลล์ เอช อี เค สองเก้าสาม ที ด้วยพลาสมิดที่แสดง เอ บี ซี อี วัน การแสดงออกของ เอ บี ซี อี วัน เพิ่มขึ้นในเซลล์ที่โอนย้าย ติดไวรัส เอ บี ซี อี วัน ที่แสดงออกมากเกินไปในเซลล์ด้วยไวรัส อี อาร์ เอ ที่ เอ็ม โอ ไอ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และตรวจวัดระดับไวรัสในเซลล์เหนือตะกอนที่ สามสิบหก ชั่วโมงหลังการติดเชื้อ ผลลัพธ์ของการแสดงให้เห็นว่าอนุภาคไวรัสเพิ่มขึ้น สอง เท่า ในส่วนลอยเหนือตะกอนของเซลล์ที่แสดงออก เอ บี ซี อี วัน มากเกินไป อภิปรายผล ในการศึกษานี้เราคัดกรองปัจจัยโฮสต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับโปรตีน อาร์ เอ บี วี พี และแสดงให้เห็นว่า เอ บี ซี อี วัน ส่งเสริมการจำลอง อาร์ เอ บี วี และโปรตีน อาร์ เอ บี วี พี มีส่วนร่วมในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัส และการบุกรุกภูมิคุ้มกันของไวรัส ชี้ให้เห็นว่า เอ บี ซี อี วัน มีส่วนร่วมในการจำลอง อาร์ เอ บี วี โดยสนับสนุนการทำงานของโปรตีน อาร์ เอ บี วี พี ในช่วงวงจรชีวิตของไวรัส การใช้ประโยชน์จาก เอ บี ซี อี วัน เพื่อประนีประนอมการตอบสนองภูมิคุ้มกันต้านไวรัสของโฮสต์ โปรตีน อาร์ เอ บี วี พี เป็นปัจจัยร่วมของคอมเพล็กซ์ไวรัสโพลีเมอเรส และมีส่วนร่วมโดยตรงในการสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัส หลังจากสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ แล้ว โปรตีน อาร์ เอ บี วี พี จะมีส่วนร่วมในการปกป้อง อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสจากการย่อยสลายโดยการปิดกั้นฟอสฟอรัสและการกระตุ้น ไอ อาร์ เอฟ สาม ไอ อาร์ เอฟ สาม กระตุ้นการแสดงออกของยีน ไอ เอฟ เอ็น เอ และ ไอ เอฟ เอ็น บี และส่งเสริมวิถีการสังเคราะห์เอนไซม์ที่ตอบสนองต่อสัญญาณอินเตอร์เฟอรอน